มูลนิธิบ้านศรีชุมพาบาลจังหวัดภูเก็ตที่ถูกมีคำสั่งให้ยุติการเรียนการสอนเด็กชาวเมียนมานะคะหลังจากที่ตรวจสอบในเรื่องของคุณภาพชีวิตเด็กค่ะล่าสุดนั้นทางศูนย์ก็บอกว่าจะมีการปรับรูปแบบกิจกรรมแล้วก็วางแนวทางเพื่อที่จะจดทะเบียนให้ถูกต้องแต่ว่าการส่งนักเรียนเข้าเรียนตามระบบในโรงเรียนไทยเนี่ยยังทำได้ค่อนข้างน้อยค่ะโดยผู้บริหารก็บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับ ทัศนคติของผู้อำนวยการแต่ละโรงเรียนค่ะ บรรยากาศที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตมูลนิธิบ้านศรีชุมพาบาลจังหวัดภูเก็ตยังคงเปิดให้เด็กๆชาวเมียนมาเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันกับอาสาสมัครชาวต่างชาติที่หมุนเวียนกันมาอย่างต่อเนื่องหลังทางจังหวัดภูเก็ตมีคำสั่งให้ยุติการเรียนการสอนค่ะจึงต้องมีการปรับจากการแบ่งห้องเรียนวิชาการทั้งภาษาต่างๆและคณิตศาสตร์เป็นการจัดกิจกรรมดนตรีกีฬาแทนขณะเดียวกันประธานมูลนิธิบ้านศรีชุมพาบาลจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าหลังจากนี้จะมีการหารือร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆให้ถูกต้องและก็เหมาะสมกับบริบทว่าจะจดทะเบียนเป็นศูนย์การเรียนรู้หรือจะวางรูปแบบการศึกษานอกระบบเพื่อเปิดการเรียนการสอนได้อย่างถูกต้อง ส่วนที่ทางจังหวัดระบุว่าขณะนี้มีโรงเรียนในระบบสามารถรองรับนักเรียนได้กว่า สี่สิบ แห่งนั้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยทางศูนย์จะต้องมั่นใจว่าเด็กๆเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วก่อนจึงจะเข้าเรียนได้แล้วก็ยังมีข้อจำกัดด้านเอกสารต่างๆแล้วก็ระยะทางระหว่างโรงเรียนกับที่อยู่อาศัยด้วยและที่สำคัญค่ะก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติของผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ละแห่งด้วยค่ะ
แล้วผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเขาเปิดใจรับ เขารับหมดเลยเขาก็ช่วยอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีผู้อำนวยการบางคนก็ไม่ได้สนใจที่จะรับอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเข้าโรงเรียนไทยได้เนี่ยหนึ่งต้องมีเอกสารอยู่ในเขตพื้นที่อย่างเช่นต้องลงทะเบียนอยู่ในเขตนั้นอย่างเงี้ยบางทีเด็กเราแบบกระจัดกระจายมันก็จะมาหลายที่บางที่ก็จะไม่ได้ใกล้กับโรงเรียนเสียทีเดียวเงี้ยค่ะ แต่แต่ถ้าถ้ามองดูแล้วเนี่ยคือประสบการณ์เราคือขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์กับผู้อำนวยการค่ะ
สำหรับมูลนิธิแห่งนี้นะคะเปิดดำเนินการมานานกว่า สิบเอ็ด ปีมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับเด็กในชุมชนด้อยโอกาสโดยเฉพาะด้านการศึกษาซึ่งในพื้นที่ก็มีลูกหลานแรงงานชาวเมียนมาอาศัยอยู่จำนวนมากค่ะและระยะหลังก็มีนักเรียนเพิ่มมากขึ้นจากสถานการณ์ความไม่สงบในเมียนมารวมถึงมาตรการให้เกณฑ์ทหารด้วยจึงมีการอพยพเข้ามามากขึ้นแล้วก็ปัญหาสภาพเศรษฐกิจก็ทำให้ขณะนี้มีนักเรียนรวม สามร้อยเก้าสิบห้า คนจากที่รองรับได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ